นะครับวันนี้มาทำการบ้าน ทำการบ้าน เอ้า เดี๋ยว เดี๋ยว เอ้าตอนแรกเล็ก ได้อยู่ บอกข้อแรกตอบเฉาก๊วยใช่ปะ
อืม
โอเค ข้อแรกตอบเฉาก๊วย เอ้า ข้อต่อไปประโยคนี้เติมคำในมาตราเกย อะไร มีสองไม่ใช่มีสามเพราะไม่มีสามข้อให้ตัวเลือก นะมีสามข้อให้ตัวเลือก นั่นแหละ น่าโฟกัสโอเคได้ เมื่อน้ำได้รับความร้อนจะ อะไรอะ ละลายไม่ใช่ ระเหยไม่ใช่ก็เป็นอันแรกแย่ กำลาย
อะไรนะ
เนี่ยกลอะบอกลับ กลอายกลายกลับกลาย
อืม กลับกลาย
เป็นไอน้ำ
ถ้าน้ำได้อะไรนะ
เมื่อน้ำได้รับความร้อนจะ
กลับกลาย
เป็นน้ำเป็นไอน้ำอ่ะ
อ๋อใช่ใช่เป็นไงนะ
นานถูกด้วย เนื้อหาป.2 ป.2 แป๊บนึงนะทุกคน
โอ้
ร้อนมันร้อน
มาก
อื้อหือขอบคุณมากครับพี่วาน
ใหญ่แท้ ลองดูเอาซื้อแบบเป็นผงมาลองใช้ดู
ขอบคุณครับขอบคุณเดี๋ยวถ้วยไปคืน
มากันต่อมาเรียนกัน
พี่บอลนี่มาให้
ข้ออะไรอยู่ในมาตราตัวสะกดเดียวกับคำว่า นิยาย ให้ทุกคนคอมเมนต์มา ที่มีคำเดียวกับคำว่านิยายนะที่มีคำเดียวกับ ไอ้ แหลกอีกแล้วแหลกอีกแล้ว แหลกอีกแล้ว
แหละเพราะมันเต็มแล้ว
ขึ้นมาเนี่ย ขึ้น เราเริ่มแหลกแล้ว มาตราตัวสะกด ตัวสะกดไม่เป็นเต็มแม่ คำในมาตราเกยอยู่ คำในมาตราเกยข้ออะไรมีความหมายตรงกับ คำว่า อ่านไม่ออก มีความหมายตรง กับคำว่า เยอะแยะ ตรงคือหน่อยเนาะ
คำว่าอะไร
ไม่เบิกเดี๋ยวผู้ชมเขารู้กันนะ
อืม
แบบ โอ้ทำไมมันก็โอเคได้อยู่เลย ประโยค มีคำที่อยู่ในมาตราเกยมากที่สุด เข้าอาชีพ มีอาชีพ ค้าขาย มาตราเกยมากที่สุด 1 2 แปลกแฮะ อ๋อ อันสุดท้ายมันมีสามคำ แล้วสุดท้าย โทรศัพท์ตอนนี้เริ่มไปแล้ว ไปแล้ว ตอนนี้โทรศัพท์เริ่มแหลกแล้ว เริ่มแหลกแล้ว โอเค จบคลิปนี้หมดแล้ว 10 ข้อ